สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ซึ่ง ผม จะมีเกมมาแนะนำให้เล่นฟรี ซึ่งชื่อเกมที่ผมเอาไปแปลไทยนั้น <laughs> แปลเป็นไทยว่ากล้าหาญที่อะไรไม่รู้ <laughs> ชื่อเกม <laughs> เยี่ยมไปเลย ซึ่งถ้าเกิดเสียงผมตอนนี้เหมือนคนง่วงนอนก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าผมเพิ่งตื่น และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคืนผมเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือผมไปดื่มนมกาแฟเข้า ก็คือตอนนั้นผมคอแห้งคือผมหยิบอะไรมาไม่รู้ดื่มปุ๊บอือหือไอสัตว์เอ้ยนมกาแฟ เรียบร้อยเลยก็คือตอนนั้นผมขี้เกียจเอาไปใส่ตู้เย็นด้วยไงก็เลยแบบเออกินกินแม่งให้หมดอ่ะอืม แล้วผมเลยนอนไม่หลับยันตีสี่ครับผม อืมแล้วผมเพิ่งมาตื่นด้วย อันนี้ก็ดื่มกาแฟไปอีกเนี่ยดื่มกาแฟอีกเนี่ยเพื่อตื่นเนี่ยแต่มันก็ไม่ตื่นสักทีนะ มันยังไม่ออกฤทธิ์เลย เพราะฉะนั้น เราไปล่ามันกันเถอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ให้โหลดไปเล่น ก่อนที่จะโหลดคุณต้องไปสมัคร ไอ ดี ก่อนนะ สมัครบัญชีก่อน นี่ก็เลยอัดไมค์เลย <laughs> ไปเราไปเล่นกันเถอะ เร็วๆเปิด quest เปิด quest เปิด quest
ฉันมีนามว่าสไตล์เวย์นะคะอย่าลืม ดูกล้ามบึมบับของฉันสิฮะแหม่
มานะ หยุดอยู่นี้
โอ้ยเป็นผู้ชายที่ดูดีซะเหลือเกิน
หยุดอยู่นี่ หยุดเลิกทำเสียงแบบนั้นสักที
โอ้ย อย่าอะไรก็ อืม
ก็คือเกมนี้มันมีเวลาให้เราสามสิบนาทีต่อมอนหนึ่งตัวนะฮะซึ่งเราต้องรีบฆ่า
วัน สามสิบนาทีก่อนน้ำมันเครื่องยนต์จะหมดแล้วก็จะกลับบ้านไม่ได้ ติดแงกตายอยู่ที่นี่
ไม่นะ
สยนาระ โอ้ยอ
ไว้เขินจังเลยไปทางทิศเอ็นเลยนะอ้ำ
โน
น้ำตกอยู่ทางนั้นน้ำตกอยู่ทางนั้น
เฮ้ยมอนน่ะมันมันจะสปอนไปเรื่อยนะมันจะไม่อยู่ที่เดิมหรอกนะ
เอาจบแล้วเป็นความที่สูง
มันไม่เหมือนมอนฮันนะ มอนฮันนะมันอยู่ที่เดิมตลอด
แต่มัน
นี่ไงเจอแล้ว แต่ระบบถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ เป็นเป็นเกมฟรีถึงเอ่อเป็นเกมฟรีที่ทำออกมาได้ดีอยู่ พอสมควร
กราฟิกกราฟิกนี่ผมให้ดีกว่ามอนฮันด้วยซ้ำนะฮะ มอนฮันมันกราฟิกสมจริงไงอันนี้กราฟิกแบบเป็นการ์ตูนอะคือแบบ
เออ อืม
แล้วคนที่ชอบอะไรแบบการ์ตูนการ์ตูนอย่างผมเนี่ยจะเอาไปเต็มแต้มเลยนะฮะ
ใช่ อืม เอฟเฟกต์ก็สวยอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ไหวอุ้ย
ไม่
เอ้ย หลบ อ้าว
คุณน้ำซอยข่อยแน่
ทีม
มีมีเข็มนะแต่ตะกี้เพิ่งไปรู้อะไรบางอย่างมาถ้าไอ้เปอร์เซ็นต์ข้างบนขวาที่มันขึ้นอยู่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเราจะเพื่อนจะฮิวไม่ได้
อ๋อ
คือจะทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ก็ว่าอยู่ว่าไอ้ข้างบนนั้นนะมีไว้ทำอะไร
จนกว่าจนกว่าจะ เออมันเป็นช่วงมันจะโกรธถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันจะโกรธสุดๆแล้วมันจะอันตรายมาก
อื
เพื่อนฮิวไม่ได้เลยนอกจากจะฆ่ามันหรือปล่อยทำให้มันหนีไปก่อนอ่ะถึงจะฮิวเราได้
ม แต่ผมไม่เคยเห็นมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ <laughs> อันนี้
แต่กี้เพิ่งได้กับพี่เอสมาไงบุญหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ชิบหายเอ้ย
อ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่ามอนมันเริ่มไอ้นี่มั้ง เริ่มยาก เริ่มตียากขึ้น มันก็เลยเพิ่มระดับความ
สองอย่างสามอย่างว้าว
ตัดหางซะ หางด้วน หางด้วน
เออ
อืม
ไอ้ด้วนไอ้ด้วนกลายเป็นไอ้ด้วนไปแล้วอือ
ไม่มุดดินหนี
อ้าว มุดดินหนีไปแล้ว
แต่คือเกมนี้มันจะมีบ่อฮิวด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะมีแต่ยาอย่างเดียว ก็คือบ่อนี้มันใช้ฮิวได้ แต่ว่ามันน่าจะใช้ได้ประมาณสามรอบ แล้วมันก็จะหมด
ใช่
ซึ่งมันมีจำกัดด้วยนะ ควรแบบใช้อย่างระมัดระวัง ต้องคิดหน้าคิดหลังหน่อย ไม่เก็บอาวุธเหรอมันจะเสีย
มัน มัน
stamina ฟรีนะ มาเสีย stamina นะถืออาวุธไปด้วยนะ
เอาเหรอ
ใช่
เพิ่งรู้ที่ผมใช้อาวุธเพราะไอ้นี่ไง
อ่า
skill พุ่งค้อนผมมันมี skill พุ่งจูจู
บินได้
อ้าวกูไปทางไหนวะเอ้ยกูทำ
ตกเหวไปแล้ว
<laughs> เอ้ยอะไรวะ อะโจโจเก็บอาวุธแป๊บ ไม่อย่าปาแฟดเล่น
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนวะ
ก็คือแมปนี้มันไม่มีแผนที่บอกนะข้อเสียมันอยู่ตรงเนี้ยคือมึงไม่บอกไงว่าแผนที่ว่ากูอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่มีแผนที่ครับเกมนี้นะ
โอ้ยโอ้ย
อ่ามันอยู่ไหนนี่
หรือมันอยู่ข้างล่างกว่านั้นปะ
ไม่ไม่ผมไปดูแล้วไม่เจอเหมือนกัน ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันอยู่แถวนี้ นี่ไงเจอแล้วอืมยิง flare ผมเจอ อืม อืม เอ้ย โอ้ย หลบ นี่ เอ้เอ้
หนึ่ง
อืม เอ้โอ้ไม่กระทืบ ไม่กระทืบ
สองสาม
ช็อต ช็อต ช็อต
ลงไปนอนกับพื้นเลยไปเออ
Berserk หายแล้ว อืม อืม ไม่ต้องมีหนาม ไม่ต้องมีหนามหนามหมด
ทุบ อุ้ย
หนามหมด หนามหมด
จับแล้วโคตรไวเลยนะฮะ
ตาย นี่ยิงทุบ
แล้วว่ารอบนี้จบไวอยู่เนาะ
นี่ ปักธงใช้เวลา แปดนาที สี่สิบสอง วินาที เจ็ด เอส
โอ้โหกูได้แรงสี่โอ้คุณน้ำมันเก่าแล้วคุณน้ำ
บวก <laughs> มันเก่าแล้ว
อวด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 
อือหือ อะไรกัน อ้าว ตรงแม่งบักเลย
<laughs>
<laughs> อืม ปักใหม่ก็ได้ นี่
ซื้อซื้อได้นะคุณน้ำซื้อลวดลายธงได้นะในช็อปอะไอ้ม่วงๆตะกี้ที่ให้คุณน้ำไปรับมาคือเงินที่มันต้องเติมอ่ะ
อืม อ๋อ
มันแจกฟรีร้อยหกสิบก็เอาไปซื้อธงซื้ออะไรได้
ว้าว
โอ้ภารกิจเสร็จแล้วนี่นา ไปเอ่ออ๋อนู่นไงบอร์ดรับภารกิจ
เฮ้ยดาบโคตรเท่ ดาบตัวอะไรเนี่ย
ไหนอะ โอเค
มีโอ้โห ตาขยับได้ อะไรกัน โอ้ โคตรเท่
เติมแน่ๆ
ทำไมนะ โอ้โห หน้ากากแม่งก็อย่างเท่
เดี๋ยวภารกิจผมไม่ได้ทำอะไรวะ Austin Pie Complete Hunt Patrol Monster World
ยิง flare เล่น อ้าวไม่ใช่ยิง flare เล่นค้อน
เล่นคอนเล่นคอนพุ่งเล่นพุ่งเล่น
ไป ไปไปฆ่าตัวอะไรกันวะ
อันนี้ผมพายุยะทำ
อะไรนะพี่
quest หลักอยู่พี่
พี่พี่ผิดหวังมาเลยอ้ำปืนอ่ะ
<laughs> ผิดหวัง ไม่พี่
ผิดหวังดิปืนแม่งเบา
เรียบร้อย
พี่เอสไอ้นี่ คือ damage มันเบาก็จริงพี่ แต่ผมว่ามันจะเป็นสายตีต่อเนื่องมากกว่า
มันตีต่อเนื่องก็จริงแต่มันมันเบามากเลยนะคุณน้ำ
หาดูได้พี่
ต้องอัปเกรดไงอัปเกรดมัน
แค่สี่แค่ห้าเองนะ
ต้องอัปเกรดมัน
ใช่ต้องอัปเกรดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
แต่กว่าเราจะอัปเกรดไปไกลได้คนอื่นเขาก็ตีเข้าเป็นหลักพันนะเรายังตีเข้าแค่หลักร้อยอะสำหรับสายปืนอะ
อืม
แต่แต่หอกหอก
<laughs>
sniper อ้ำจำได้ปะ
อันนั้นอันแรก อันนั้นแรงจริงขึ้นเป็นพัน
ไอ้เหี้ยปังแล้วพันนี้
แต่แต่ใช้เวลาชาร์จนาน อืม นั่นแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้คุณน้ำไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปยุ่งกับมันเรา
แล้ว
ไม่
ต้องหาตัวใหม่
ฆ่าตัวไหนก็ได้เนี่ย
ฮะ
มัน มันสุ่ม เออ quest นี้มันสุ่มว่าเราจะเจอ
อ้าวเหี้ย
monster ตัวไหน แค่นั้นเอง
อ้าวแล้วชาตินี้เราจะเจอตัวที่เราต้องหาไหมเนี่ยเอาเอาก็ได้วะเอาไปอัปเกรดอาวุธ
ไม่รู้ อุ้ย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
เออทุบ
อือหือ
เออเออเอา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 เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บจริงนะเนี่ย นี่ขนาดอัปเกรดชุดมานะเนี่ย เนี่ยหรือว่าเป็นเพราะภารกิจมันยากขึ้นด้วยวะ
หนึ่ง สอง สามเออเอา
โอ้ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินพี่
เดากัน
ได้ยินเสียงฟ้า
เดาจังหวะผมได้อะ
อืมอืมอืม
โคตรดังเลยเหี้ย
อืม เออ เออ เออเออ
โอ้ เฮ้ยมันพ่นมันพ่น
โอ้ โอ้ย ผมไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว อย่า destroy destroy อืม
เออ เออ
หลบ
น้ำ
หลบ อืม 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 ฟันหาง
ต้อง เอาหางให้ขาดรำคาญอุ้ย Berserk มาไวจัง
โอ้ย
มึงเจ็บหนักขนาดนั้นแล้วเหรอถึงต้องใช้ Berserk
อืม ช็อต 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 ช็อต
แจ๋ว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 
ไอ้ไอ้
แจ๋ว
ไอ้ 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 โอ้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  ดื่ม ดื่มยาแป๊บ
หนึ่ง สอง สาม เออ
อืม อืม โอ้ย โอ้ย สวย คุณยะ
เอ้า
อืม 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 หาไม่ขาดสักทีวะ เบอร์เซิร์กหายละ
โดดทุบเออ เออ
หางขาด
เออขาแล้ววู้
เยี่ยม เก็บชิ้นส่วนได้เด้อ
เก็บเรียบร้อย โอ้ย
ไอ้ ไอ้ไอ้
บ้าไปแล้ว
ไอ้ อุ้ย หลบ ไอ้ อืม
Weapon Master อัปเกรดเรื่อยๆ
หนามหายหนามหาย หนามไม่มี <laughs> ไอ้ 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 อืม
เจออาวุธตัวเองทำร้ายตัวเองเป็นยังไงเจ็บไหมน้อง
ไอ้ไอ้
เออ
อ้าว
ไป หามันต่อ
หามันต่อ หมอฮิวเปียบ
ฮิวก่อน
ฆ่ามาแล้ว โอ้ ห้าร้อยห้าสิบเก้า แรง แรง เฮ้ย อ้าว โอ้โห โดนถีบ
สอง
เอ้ย ชิ้นส่วนร่วง
สาม กระโดดทุบ
อืม อู้ ชิ้นส่วนร่วงรัวๆ โอ้ย เบอร์เซิร์ก
เอาอาวุธเข้าสู่โหมด อภิมหาบรรลัย
ร่วง อืม อืม เอ้เอ้อืมอืม
หนึ่ง สอง
อืม
เอา
เฮ้ย จุ๊บ อืม โอ้
หนึ่งอ้อยโดนถีบ
โดนถีบ อืม
หนึ่ง
อืม
สอง
อืม อืม
สาม
อืม
กระโดดทุบ
ว้าย
เออ
ห้าร้อย โอ้ย หนึ่งพัน
ดื่มดื่มยาขวดเลือดด่วนเลย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย อืมอืมอืม
โดนเลยกู
อืมช็อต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 
อือ เออ เออ
อืม
ว้าว
อืมอืม
โอ้ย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 
เออเออ เอ้ยมันมึนมันมึนอ้าวตาย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ปักธงแป๊บ นี่เนี่ย
เอ้ย ได้บี
ใช้เวลาเจ็ดนาทีสิบวินาทีเกรด เอส บวก
ฉันหายไปไหน
อ้าว
ผมหายไปไหนวะปกติต้องยืนอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ
หายไปไหน มนุษย์ล่องหน
อุ้ย คูณสิบสองไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
เออได้ชิ้นส่วนเยอะเมื่อกี้นี้ชิ้นส่วนมันร่วงเยอะด้วยไง
แต่ไอตัวที่ไปตีกับพี่ไอกับโยชิดะนี่ได้หกชิ้นส่วนเลยอะ
อืม
ได้ แต่ละอย่างนะไม่ใช่อันเดียวกันรวมกันนะแต่แต่ละอย่างอะแยกเป็นหกอันอะ
โอเค โอ้อันนั้นนะเยอะเยอะเยอะ แต่นกคู่ผมไม่ได้ชิ้นส่วนปากมันสักทีเนี่ยจะคาบหัวก็คาบไปได้ขาดอยู่อันเดียวเลย แม่ง drop ยากยาก ผมว่าถ้าเกิดเอาค้อนไปด้วยน่าจะ
นกฮูกน้อยใจจริง
drop ง่ายขึ้นไป เหมือนค้อนมันเป็นสายที่แบบตีให้แบบอัตราชิ้นส่วนที่มันหลุดเนี่ยแบบ เหมือนเหมือนเหมือนมันทำให้ง่ายขึ้นอ่ะอืม
ใช่ ใช่ค้อนกับขวาน แล้วก็ยิ่งมี perk perk ใส่ค้อนอะ perk ที่ทำให้ชิ้นส่วนหลุดง่ายๆใส่กับค้อนเข้าไปเนี่ยยิ่งง่ายเลย
อืมแต่ผมไม่มีเอ้ยผมมีขวานอยู่นี่หว่าแต่ว่าผมแต่มันตีช้าคือมันต้องมีคนคอย support ด้วยไง มันเล่นคนเดียวไม่ได้ โอเคงั้นผมจบ part แต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปละ
ไปเจอกันใหม่นะฮะไปแล้วฮะ